สวัสดีค่ะเด็กป .2 นะคะ วันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาป .2 ในหน้า 82 กันนะคะ นี่เดี๋ยวครูขยายออกนิดนึงนะคะ ข้อ 5 สั่งว่าเขียนคำจากภาพและตัวอักษรที่กำหนดให้ มีภาพ อันนี้ครูถ่ายมามันน่าจะไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ว่าในหนังสือของเด็กๆมันก็จะชัดอยู่นะคะ มีภาพให้แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นคำฝั่งนี้นะคะ เราไปเริ่มดูกันเลยนะคะ ตรงนี้เป็นสระแอนะคะ ตรงนี้เป็นปอปลา ตรงนี้รอเรือ ปอปลา รอเรือ ดังนั้นคำนี้ก็คือคำว่าอะไรคะลูก คำว่าแปรปรวนนั่นเอง เราก็เขียนคำว่าแปรปรวนลงไป แปรปรวน เขียนแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปข้อ 2 เห็นแบบนี้เรารู้เลยนะคะ นี่เป็นกอไก่ แล้วก็อันนี้เป็นพอพาน ก็คือคำว่าก๊าซพิษนั่นเอง ก๊าซพิษค่ะ ต่อไปข้อ 3 ก็คือคำว่ามนุษย์ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ ข้อ 4 คือคำว่าอะไรลูก มีออ่าง คือคำว่า อันตราย ต่อไปข้อ 5 คำว่าอะไรลูก พลาสติก พลาสติก เก่งมากๆเลย เขียนคำว่าพลาสติกลงไปนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ไปดูนะคะ แล้วก็ถ้าอยากทำเองเด็กๆทำได้เลยนะคะ วันนี้หน้า 81 ก็ เอ้ย หน้า 82 เสร็จสิ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันหน้า 83 ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ